พี่น้องจ้าเกาะอีกแล้ว นี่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 เกาะมาจังสีเลยจ้ะ อึ๊บ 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 <laughs> บางเทื่อมันเกาะมาตั้งหลายโตมันหลุดเนาะจ้ะเนาะ นี่ นี่พี่น้อง <laughs> เออ เออ นี่ <laughs> สอง โอ้ย สองโตเลยพี่น้อง แต่ตัวน้อยบ่เอา อันนี้ก็สิมาทุบหอยเนาะจ้ะเนาะ ทุบหอยแมงภู่ที่ กะ ให้มันเกาะเนาะจ้ะเนาะ มันได้กินก็มาเกาะ
Åker. Jeg er oppe hele sommeren.
งาม ฮอดแล้วพี่น้อง
Oppe hele sommeren.
ไหน
Å, fy faen, så dum.
A lot of boat
Det er gammelt.
Hæ?
Det er gammelt.
งามพี่น้อง แต่ว่ารถก็จอดเต็มเลยนะ คนสิเต็ม
Det er mange som ikke har fotballplassen.
โอ้โห
Det er mange jævla karer ute.
รถเพียบ เลย เราจะมีที่ลงไหมเนี่ย
Ja.
เรือเต็มเลยพี่น้อง สวยๆ งามๆเพียบเลย
Ja.
Så ser jeg
เป็นท่าเรือเนาะจ้ะเนาะ
De har en trøkk her, ja.
Ja. Bare kjøre sånn skulle til sånn kanskje en jævla. Det kommer fram det markedet, bare
ทะเลงามๆพี่น้อง เรือเต็มเลยนะคะ เรือเต็มเลย เป็นท่าเรือเนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้มาที่ใหม่อีกบ่แม่นหม้องมาเมื่อวานเนาะจ้ะเนาะ มาคนละที่ น้ำ โอ้ยแมงกะพรุนอีกแล้ว Jellyfish แมงกะพรุนแมงกะพรุนพู้นนะ พู้นนะพี่น้อง Jellyfish แมงกะพรุน เต็มน้ำอีกแล้วค่ะ เดี๋ยว Aory สิตกปูเนาะจ้ะเนาะ ปูทะเลเบิ่งอัน อีหยังเกาะ แมงกะพรุน มีคนเขามาตกปูเนี่ย เขาเก็บหอยขึ้นมาไว้ เรือ เดี๋ยว Aory สิทุบหอยแมงภู่เนาะจ้ะเนาะเก็บหอยแมงภู่มา ใส่ละกล่อง เก็บหอยแมงภู่มาก็สิ มาทุบแล้วก็ หอย ตกปูเนาะจ้ะเนาะพี่น้อง ตุ๊บ โอ้ย ตกปูทะเลเลาะล่องตกปูทะเลครั้งแรกเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ย ได้สองโตพี่น้องสองโตน้อยๆ <laughs> ถ้าเบิ่งเนาะจ้ะเนาะว่าสิได้หลายปานใด ไม่ได้ตัวน้อยๆพี่น้องเกาะขึ้นมาแบบนี้ใส่ไม้หนีบผ้าเนาะจ้ะเนาะง่ายๆ <laughs> ท่านเกาะขึ้นมาแบบนี้ แต่ว่ามันตัวน้อยเนาะจ้ะเนาะ มาแล้วพี่น้องมาแล้วมาแล้ว เกาะแล้วเกาะแล้วเกาะแล้วโอ้ย โอ้ย โอ้ย ปลาอยู่ในปะการังเยอะแยะเลยจ้ะ ปลาและกระปู ได้ปะอ้าวเกาะขึ้นมาอีกแล้ว อุ้ยกามบักใหญ่เลย จะขึ้นมาไหม โอ้ยบ่ขึ้นซ้ำ พี่น้อง มันขาบขึ้นมาเลยตัวใหญ่เนาะ กล่องหัวซักหัวความถ่ายบ่ได้แม่มือหนึ่งจับอัน ปูอย่ามันหลุดเนาะจ้ะเนาะถ่ายตอนยกขึ้นมาบ่ได้นี่ใส่ไม้หนีบผ้าหนีบบักหนีบหอยแมงภู่เนาะจ้ะเนาะมันก็เกาะขึ้นมาเนาะเนาะจ้ะเนาะ ง่ายๆจ้ะ มันก็ตกปลาบ่ได้จักโตอยู่ <laughs> มาอีกแล้วพี่น้องจ้ามาอีกแล้ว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 โอ้ยได้ว่างโทรศัพท์ก็เด้อจ้ะเด้อใหญ่แล้วพี่น้องได้มาสองตัวรอบนี้เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยว Aory สิตั้งมาอีกแล้วมาอีกแล้ว แต่ว่ามันสิเป็นตัวน้อยหรือตัวใหญ่เนาะ มันสิขึ้นบ่ล่ะโอ้ย รู้สึกนะโอ้ยตัวน้อย มันสิเกาะแมงสิล่ะพี่น้องพี่น้องจ้าตกปูตกตกจังสิล่ะจ้ะเนี่ย จุ๊บ ก็สิเกาะมาจั่งซี้ล่ะจ้ะเนาะ หย่อนลงไป เดี๋ยวก็เกาะขึ้นมาเนาะจ้ะเนาะ
จ้าพี่น้องมาอีกแล้วมาอีกแล้วอ้าวตกอุ้ย ตกจ้อย เพราะเอาขาขีบอันโทรศัพท์ <laughs> เอาไหมเอาไหม เอาไหมเอาไหม เห็นบ่พี่น้องจ้าเอาไหม เบิ่งเนาะจ้าว่าเพิ่นสิมาติดอีกบ่ โอ้ยบ่มาติดดอกเอาไหมใส่หอยไหมจ้ะขอโทษขออภัยอีกแล้วพี่น้องเอาไหม เอาไหม ใส่หอยไหมพี่น้อง จังปูจังปลาปลาก็มีพี่น้อง เบิ่งแหน่ปลามากิน โอ้ยเนาะ Have fish too, fish around, fish, look, fish around there. เอ้ย help me, help me, come now, come now. ปูกับมาพี่น้องจ้ามันจับยังมันจับยัง จับแล้วจับแล้วเลิฟเลิฟ อ๋อพี่น้องเห็นบ่ น่ะสิหล่นอยู่บ่ล่ะโอ้ยหล่น โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
มาแล้วพี่น้องมาแล้ว เกาะแล้วเกาะแล้วสิขึ้นบ่น้อ นี่ <laughs> นี่ เห็นบ่พี่น้อง ปู เอาไหมเอาอีก พี่น้องจ้าติดแล้ว โอ้ย หลุดอีกแล้ว เอาไหมเอาไหมพี่น้องจ้าก็อีกแล้ว นี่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 เกาะมาจังสีเลยจ้ะ อึ๊บ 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 <laughs> บางเทื่อมันเกาะมาตั้งหลายโตมันหลุดเนาะจ้ะเนาะใต้กระทาอีแม่ตกปูพี่น้องเบิ่งอีกขึ้นบ่โอ้ยหลุดโอ้ยมาแล้วมาแล้วแต่ว่าตัวน้อยพี่น้องจ้านี่งานหน่อยๆนึงโอ้ยปล่อยไปซะเนาะหน่อยๆเอาตัวใหญ่เฮาบ่เอาตัวน้อยเนาะจ้ะเนาะ <laughs> ม่วนพี่น้องม่วนม่วนม่วน
ปลาก็มาปูก็มาเอามาดึงกันเฮามาดึง
นี่ นี่พี่น้อง <laughs> เออ เออ นี่ <laughs> พ่อใหญ่ว่าระวังกล่องตกน้ำเด้อว่าซั่นสองโอ้ยสองโตเลยพี่น้องแต่ตัวน้อยบ่เอานี่ Aory ได้มา <laughs> พ่อใหญ่บอกให้เทลงทะเลคืนบ่ที่ มันกินบ่ได้แล้วว่ามันมีแต่อันเปลือกแล้วว่าก็สร้างมันนี่จ้ะตกปูมาเอาถิ่มไปครึ่งหนึ่งพ่อใหญ่บอกว่ากินบ่ได้โตบักใหญ่โตสามฝ่ามือนี่แหละจ้ะนี่จ้ะปูที่ Aory ตกมาปล่อยลงครึ่งหนึ่งเอามาครึ่งหนึ่งเพราะว่าเอามาลองกินเบิ่งเนาะจ้ะเนาะเพราะว่าย่านมันบ่แซ่บถ้ามันแซ่บเดี๋ยวไปตกใหม่เนาะจ้ะเนาะนี่ผลงานจ้ะผลงาน